ร้านอาหารก็จำเป็นจะต้องมีเมนู มีรูปภาพอาหารสวยๆ เอาไว้ดึงดูดลูกค้าให้ลูกค้าสั่ง อันนี้ผมมองว่าสำคัญค่อนข้างจะมาก ผมนิธิศาสตร์ทิพิญโยนะครับ ชื่อเล่นชื่อแฮมครับผม ตอนประถมได้ครับ คือคุณพ่อคุณพ่อถ่ายรูปก็เลยมีโอกาสได้เรียนรู้ที่ใช้กล้องตั้งแต่ตอนนั้นเลย แต่ว่าถ้าเริ่มถ่ายจริงๆจังๆเนี่ยมาเริ่มตอนเรียนมหาวิทยาลัย ถ่ายเป็น landscape cityscape อะไรพวกนี้ครับ เป็นงานอดิเรกด้วยพาร์ทไทม์บ้างบางทีครับผม คือผมรู้สึกว่าระหว่างที่เราเดินทางไปเพื่อถ่ายรูปมุมๆนั้นเนี่ยมันได้ประสบการณ์หลายๆอย่างไม่ว่าจะการเดินทางเพื่อนร่วมทาง หรือว่าเหตุการณ์อะไรที่เราไม่เคยคาดคิดเราได้ประสบการณ์ตรงนั้นมา อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบ มันคล้ายๆกับการที่เราไปเที่ยวปั่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอมุมตรงไหนสวยเราก็จอดถ่ายได้เลยอย่างเงี้ยครับ เลยรู้สึกว่ามันสะดวกแล้วมันก็ทำให้เราได้มีความสุขกับสิ่งที่เราชอบพร้อมกันสองอย่างเลย หลักเลยคือต้องทำการบ้านไปก่อนดูว่าสถานที่ที่เราจะไปเนี่ยมันมีมุมไหนให้ถ่ายบ้าง อยากได้แสงช่วงไหนเราต้องการภาพแบบไหนเราก็จะไปศึกษาภาพของช่างภาพท่านดังๆทั้งหลายว่าเออเขาแต่งภาพอย่างนี้นะเขาทำยังไงเขาไปช่วงเวลาไหน แล้วก็พยายามจะหามุมแปลกๆใหม่ๆจากสถานที่เดิมๆที่ไม่ได้ซ้ำกับคนอื่นเขา ตอนแรกใช้เป็น ดี เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ขยับมาเป็น ดี แปดห้าศูนย์ เพราะว่าเริ่มมาถ่ายอาหารตัว ดี แปดห้าศูนย์ เนี่ยสเปคมันถ่ายได้ สี่สิบห้า ล้านพิกเซล crop ตรงไหนก็ยังชัดอยู่ แล้วพอถึงจุดหนึ่งเริ่มรู้สึกว่า ดี แปดห้าศูนย์ มันใหญ่ไป เราจะพกไปเดินถ่ายที่ไหนมันดู ทางการไปนิดนึง คนข้างนอกเขามองว่าเอ้ยมาถ่ายอะไรจริงจังหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นตัว แซด เซเว่น ตัวนี้ครับผม แซด เจ็ด ครับ ที่มีขนาดเล็กลงแล้วมันดูไม่สะดุดตามาก ช่วงวายก็สัก ยี่สิบ เทเลก็ เจ็ดสิบ สองร้อย อย่างเงี้ยครับผม มีบางครั้งก็ใช้ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ บ้าง เช่นถ้าสมมุติเราไปปีนเขาแล้วเราไม่อยากแบกของหนักเยอะก็ใช้แค่ช่วงเดียวไปเพื่อความคล่องตัวในการถ่ายรูปด้วยครับ ยี่สิบสี่ จริงๆก็ไม่ได้กว้างมาก ถ้าไม่พอจริงๆก็ถ่าย พาโนรามาเอาครับ เราไปต่อในคอม ก็ที่บ้านทำเป็นร้านอาหารมังสวิรัติครับผม ก็คือขายมังสวิรัติหรือว่าขายอาหารเจตลอดทั้งปี แล้วพอคุณพ่อเห็นว่าถ่าย Product ได้ก็เขาบอกงั้นก็ลองมาถ่ายอาหารดูสิ ก็ตั้งแต่ตอนนั้นมาก็เลยถ่ายมาเรื่อยๆครับ ก็ทำเองทุกอย่าง ตั้งแต่ออกแบบ จัดอาหารแล้วก็จัดไฟถ่ายรูป เสริมได้ค่อนข้างเยอะเลยในเรื่องของการถ่ายรูปเพราะว่าร้านอาหารก็จำเป็นจะต้องมีเมนูมีรูปภาพอาหารสวยๆเอาไว้ดึงดูดลูกค้าให้ลูกค้าสนใจครับผมยิ่งด้วยในสถานการณ์แบบนี้นะครับเรื่องที่มีโรคระบาดโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็สั่งผ่าน Delivery App คำถามผมคือว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยเข้าร้านเรามาแล้ว เลื่อนดูเมนูเลื่อนแค่ไม่กี่ครั้งแล้วเอ้ยสะดุดตาอันนี้ต้องสั่งอันนี้อยากกินครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับในการถ่ายรูปอาหารเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้ยากจนเกินไปเพราะว่าส่วนตัวผมก็ไม่ได้เรียนจบมาทางด้านถ่ายรูปแล้วก็ไม่เคยเรียนด้านทำอาหารอาศัยคือหมั่นศึกษาบ่อยๆใจรัก โหเบามากเลยครับพี่ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะหนักกว่านี้นะดูจากวัสดุกับรูปทรงอะครับตัววัสดุก็แน่นแน่นทุกชิ้นเลย ผมจริงๆเบาขนาดนี้ผมว่าน่าจะถ่ายอาหารง่ายเดี๋ยวเอาไปลองดูดีกว่าครับน่าจะคล่องมือคล่องตัว แล้วก็คิดว่า คุณภาพน่าจะใกล้เคียงกับกล้องปัจจุบันที่ผมใช้เดี๋ยวไปลองดูดีกว่า